ขอดูห้องน้ำได้ไหมครับสีสวย
มาดู กระเบื้องเท่มากคือเขาเลือกกระเบื้องสวยรู้ป่ะพี่ชมอ่ะ
ผมว่าแมท
ไม่เขาไล่สีด้วยไง
ห้องน้ำผมว่า
โอ้ยห้องน้ำนี้เหรอ
ล้านหนึ่ง
ไม่เถอะ
พูดข้างหลังเร็วๆล็อก
ห้องน้ำนี้ FC ราคา1,000,000ค่ะ
เย้
เฮียเสียงดีนะดีนะที่กูดูเข้ามาหน่อยนึงเขาชอบคุยกับ
โห
FC
ตามมาดูตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ FC เดี๋ยวยายจะพาไปดูอีกมุมนะคะม่านนี้ก็เป็นหลายล้านนะคะทั้งหลัง
ครับ โทษนะเชิดเป็นตะลุงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อันนี้ก็แพงเหรอ
ก็ กระจกก็แพงค่ะ
เอาเนี่ยที่ว่าแพงอะเท่าไหร่อะแม่
รู้ว่าแพงแต่ไม่รู้เท่าไหร่
รู้ว่าแพงแต่คงต้องขอสองรู้ว่าเหนื่อยเธออยากส่งของที่อยู่สูงยังไงยายนิ้งจะขอสองที
ตึงตึง
กระจกบานนี้ราคา3 ล้านฉันพูดเล่นแก
เสียยายหมดแล้ว นี่แหละครับคฤหาสน์หลังงามของยายหนิงถ้าดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ครับ
And today we come to Grandma Ning, you know, I'm พี่ชมพู่ mother, and she's very funny and happy and kind to us. Please select this EP right now.